สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะฮะมาครับกลับมาที่โปเกมอนซอสนะครับใน part นี้ครับเดี๋ยวเราจะต้องไปหาแม็กเห็ดนะครับทั้งหมดสามชิ้นครับในป่านะครับเอ้ยในป่าปะวะในถ้ำมั้งนะฮะอ่ะไปไปลุยกันเลยครับน่าจะไม่ยากครับไอ้ตรงส่วนนี้นะครับ เฮ้ยจับโปเกมอนหนึ่งตัวอ๋อไม่ได้ไม่ได้เราต้องผ่านนั่นก่อนผ่านการ battle ก่อนนะฮะถึงจะจับได้ ตามกฎของเราที่ตั้งเอาไว้นี่เทรนเนอร์เหรอ อ๋อมันมาทำภารกิจเหมือนกับเรา อ๋อเอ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 ออุ้ย อะไรวะ เมแทง มา โอ้ถั่วล้อเต็มเลย เอ้ยเอ้ย เกือบจะชนมันแล้วไหมล่ะ มา อ่ะเดี๋ยวเรามาที่ถ้ำนะครับนี่น้องบี้ นี่ดังกิวโอ้โอ้โห <laughs> โอ้ยนี่มันแตกต่างกับไอ้นั่นมากเลยนะ กะ กับตอนที่แบบเราเอามันพามาตามหลังอะ คือไหมเนี่ย ขึ้นครับแต่เหมือนจะมันมันจะเดินได้ไม่ไม่เยอะนะครับโอ้ตัวมันใหญ่มากเลยนะ นี่คือสเกลจริงมันอะ เฮ้ยอะไรวะยาโนคิง โอ้ไม่ชนนะไม่ชนนะ โอเค มา ตรงนี้จะมีตัวใหญ่ไหมเนี่ยแบบขวางทางอ่ะไงแม็กเห็ดเจอแล้ว จุ๊บทอลคอยคิง ไทนี่มัดลูม อ่ะโอเคเก็บเห็ดไหมครับ อ่าเจอคาร่าครับ สู้ปะเนี่ย น่าจะไม่สู้นะ มาเราเจอแม็กเห็ดก่อนนะครับ อ๋อสู้นี่หว่าเพื่อชิงเห็ดเหรอ ใช่ปะ มา เปิดมาก็เจอก่อนเลย มาครับคาร่าครับฟูทีก็หกตัวครับเปิดมา ซารูสครับแล้วก็ลูคาริโอไชนี่ มาครับคิงครับเรเทโร อืม เชื่อนะ ผมว่าเราไม่พร้อมนี่หว่า <laughs> เราพาเด็กมาด้วยอ่ะ เลเวลหกสิบแปด หกสิบแปดเลยเหรอ ซารูสครับเปิดแดด ซารูสโปเกมอนธาตุน้ำครับ ลูคาริโอโปเกมอนพืชดิน โอเคเอาเข้าที่ตีได้ก่อนแล้วกัน พืชดินใช่ไหม อ่ะไพโรบอลไปครับ อันนั้นน้ำอ่ะใช้ท่าพืชครับโจมตีใส่เลยฮะ ไพโรบอลครับ มีแดดก็ต้องช่วยหน่อยแล้วเรียบร้อยครับลูคาริโอ เปิดแดดเองด้วยนะประเด็น <laughs> เอาละซารุว่าไงใครเร็วกว่า ไม่อยากให้ตัวหลังออกมาเลยวะเพราะว่าเรายังไม่พร้อมเลยเอาจริงๆนะไม่พร้อมจริง เฮ้ยไม่แตกว่ะ อ่ะลดพลังโจมตีกายภาพครับ โอ้โหเพลิงศักดิ์สิทธิ์โอ้ รับได้รับได้ โอ้โห พลังของทิกแฟตที่มันเจ๋งจริงๆ โซเดียต่อ เจ็ดสิบว่ะชิบหายท่าอะไรวะ ดินไฟฟ้าเอาไงดีวะเอาไงดีวะ ถ้าอย่างนั้นผมนี่ก่อนแล้วกัน อ่า Special Team ครับไปที่ซารูทครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ตั้งป้องกันก่อน ดูดูมูฟมันก่อนว่ามันใช้ท่าอะไร บอกคงไม่บัฟหรอกมั้ง อ่ะ Special Team ครับ โอเคเรียบร้อยครับซารูท ไปสนัส <laughs> เจ็ดสิบด้วยเนี่ย Fire Blast ดีนะ โอ้โห มารุยะคูเดะครับ <laughs> ผมไม่สนใจเดโทโร่เลยวะ มารุยะคูเดะครับโปเกมอนธาตุน้ำ น้ำกับดินไฟฟ้าอ่ะงั้นเรา Dynamax Cannon ครับไปที่ โซเนียครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ต้องเปลี่ยนตัวครับต้องเปลี่ยนตัว มันใช้ท่าไฟนะฮะโอ้มันมีแดดด้วยประเด็น อ่ะ ตรงนี้แหละครับ ไปครับ Dark Magician <laughs> พลังป้องกันสูงมากครับพลังป้องกันเวท โอ้ เออว่ะเอาสภาพอากาศออกแต่เป็นลูกเห็บครับ Dynamax Cannon มายิง เข้าไหม ไม่เข้าเลยอะ Fire Blast ครับ โอ้ยรับได้ เพลิงศักดิ์สิทธิ์มีอีกตัวหนึ่งเหรอโอ้ ย เกือบโอ้โห ชิบหายแล้วเดเฮโร่ผมว่าแมลง เจ็บ เจ็บหนักเจ็บหนักจริงๆยอมรับ เอาเปลี่ยนตัวก่อนครับ อ่าแล้วก็ส่งเป็นอ่ะส่งซิมแบบมาฮะ Dark Magician นะครับ เติมครับแล้วผมเองก็ยังไม่เรียนท่าคืนเลย คือจำไม่ได้ว่าต้องสู้กับคาร่าตรงเนี้ย ตอนแรกที่เราไปเก็บเห็ดธรรมดาไงแล้วก็มาส่ง อ่ารักษาสถานะครับแล้วก็เพิ่มเลือดครับ พลาสมาฟิต พาร์ทฟิตทำไมมันแรงจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไม่นะ Dark Magician ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย มันเราบางเหรอกายภาพอ่ะ ร้อยห้าครับ เท่านึงอ่ะ Plasma Fist หมดหลอดเลยอ่ะ หมดหลอดแล้วเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวโลกมาครับ มัน STAB เพราะมันเป็นธาตุไฟฟ้า มันก็เลยแรงสแนปช็อตครับ ไปที่สแนปครับ เร็วกว่าครับ ยิง ต้อง turn หน้าวะต้อง turn หน้า โอ้นี่คีย์แล้วเหรอ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> บอกเลยว่าชิบหายแล้ว มีไฟคู่ Plasma Fist ครับ เดโทโร่โอ้โห
もう一回だ。
เพลิงศักดิ์สิทธิ์ อ้อ เหลือแปด
助けてくれ、頼む。
อ่ะ คิงมาครับ เอาชนะมันสองตัว วันนี้มันกลับมาเอาทีมแบบทีมฟูลมากระทืบเลยอะวูดแฮมเมอร์ครับ ตบเสียครับ เอ่อ อันนี้ใช้ อ่ะ ออฟซักก่อน เอาไว้ล่อตีกันล่อตีกัน มีท่าบินเหรอ โอ้ โอ้ เหลือสาม
まさか。
พีชีพ ชิบหายแล้ว อืม คาร่า ยาก มันยากอย่างเงี้ย ทั้งช็อต เอาละ เอา ถ้า Light Screen น่ะเมื่อกี้ตีกายภาพนี่หว่า อืม ไม่ว่ะ อาจจะต้องได้กลาง Light Screen โว Tackle ครับสำหรับพิสุกะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มัน มัน มันเหลือคิงแล้วอะอ๋อลินทาโร่มันสี่สิบห้าเองอะ อ่ะลินทาโร่มา อุซุลอย เติมเลยครับ แชร์เลือด อ่ะแต่เลือดมันเยอะกว่านะ อุ้ยยังเร็วกว่านะ เพิงศักดิ์สิทธิ์ครับ โอ้ โปเกมอนธาตุเหล็กและ normal แพ้ต่อสู้คูณสี่ ใช้ท่าพืชครับเตะมารุยะคุเดะครับ มันจะลดพลังโจมตีกายภาพไปบ้าง แชร์เลือด เลือดมันไม่ยิ่งลดกว่าเดิมวะเนี่ย อะไรของมันวะ ตี โอ้มันไม่แตก ลดพลังโจมตี Icicle Crash ลิทาโร่หลบได้ <laughs> โอ้ลิทาโร่ยอดเยี่ยมมาก อ่าใช้ Flying Pace ครับไปที่ เอออุสุลอยครับแล้วก็ใช้เตะเหมือนเดิมครับไปที่มารุยะคุเดะครับ แชร์เลือดครับ อืมลบไปสอง โอเคครับเก็บได้ครับมารุยะคุเดะ อ่ะ Flying Pace ครับ มันมองไม่เห็นตัววะ ลูเกีย
Surprise, motherfucker.
เอาอะไรมาสู้บ้างวะเนี่ย ซารูท โซเนอัส ลูเกีย อุซุลอย ใช้ได้นะฮะใช้ได้รสนิยมดี
Wow.
ดิน ดินพิษ โอเค อ่างั้นเรา ดินพิษใช่ไหมอ่ะไอพาไหมครับใส่ลูเกีย แล้วก็ใช้อ่ะออฟซัสดูก่อน ไม่มั่นใจ ดูก่อนว่ามันมีมันมีท่าไฟป่ะผมกลัวนี่แหละ แชร์เลือดครับ โอ้โหแชร์คุ้มเลยพี่ เทวิน โอ้โหทำอะไรวะเนี่ย เราเพิ่ม speed ไปอ่ะไอพันครับแข็งเหอะแข็งโอ้ไม่เข้าเลยครับกิ้งหน่อยไม่กิ้ง <laughs> ไฟเพลครับไปที่ อุสุลอยครับตีมันก่อนดีไหมเนี่ยตีมันก่อนดีกว่าแล้วก็เบเฮมอสครับเอ้ยไม่ไม่ได้ อ่า ตีดิตีลูเกียก่อน Power Whip โอ้ขี้ ชิบหาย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 ข้างหลังเด็กด้วย เบเฮมอสเบลด <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เล็ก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  โอ้โห อ๋อมันตั้งใจจะฆ่าเออมาร้อยแท็กครับร้อยแท็ก ลบไปก่อนลบไปก่อนลบไปก่อน แต่สกีหมดแล้ว อ่าฮิโซกะ ชิบหายมันมีท่าเหล็กอะ ท่ามังกรครับตีไม่ได้เหล็ก เหล็กก็ไม่ได้ ท่าพืชก็ไม่ได้ ลองที่ฆ่าลูกเกียงก็ได้ ไดมอนด์สตอม โอ้เรียบร้อยแตก <laughs> โอ้ฮิโซกะ ชิบหายเหลือคิงด้วย Hydro Pump Hydro Pump Behemoth Blade Tailwind โอ้ย เอ้ยคิง โอ้ <laughs> มึงเข้าแค่นั้นวะ โอ้ โอ้แชร์เลือดกระทืบมันก่อนดีไหมวะเนี่ย Hydro Pump แบบว่านี่น่าจะเป็นท่าดีสุดที่มันจะฆ่าคิง โอ้โอ้แต่แต่แต่มันดีสุดจริงว่ะโหคลิถ้ามังกรตบไปครับ แชร์เลือดครับ ให้เลือดเหรอ อะอะไรของมันวะ ดูช็อปครับ โอ้ไม่เข้าเลยครับ <laughs> ไม่เข้าเลยครับ Tailwind อย่างแย่สุดนะเธอแม่งเกิดมีท่าเติมเลือดนะโอ้โหชิบหายเลย ออกอีกวะ เฮ้ยเอาทะลุนี่ว่ะ Hydro Pump ครับดูแล้วยังไงเหล็กก็ดีสุดแล้วล่ะ Shadow Force Hydro Pump โอ้โหขี้สองรอบเลยเหรอ อะไรมันจะขนาดนั้นวะ Shadow Force โอ้โห ตีแรงตีแรง โอ้โหคิงกู เทวีหมดแล้วโอเค อ่า อีกรอบหนึ่งครับ แชร์เลือดสวยครับแชร์เลือดสวยครับ ดีครับดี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  มันต้องเทวีอยู่แล้วแหละ ผมจะกด A แช่เลย เบมาเปรต ทำไงดีวะเนี่ย โปเกมอนที่เลี้ยงมา เมื่อกี้มันใช้ Shadow Force ใช่ป่ะมันโจมตีกายภาพมา เอาไงดีวะเนี่ย อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวรอบหน้าใช้ท่าเบมาแบสน่าจะได้อยู่ โทษแอคแทก เทวีหมดแล้วแต่มันก็เร็วกว่าอยู่ดีนี่หว่า เอาละน่าจะแตกนะมันน่าจะแตก ถ้าไม่แตกก็จะเสี่ยงๆหน่อยในรอบหน้า โอเคเรียบร้อยครับ ผมแค่ต้องการจะมาเก็บเห็ดเฉยๆ ใครจะไปคิดว่ามันจะเจอมาดักซุ่มตีวะตอนแรกก็ว่าจะเอาเด็กๆอ่ะเอามาตีมอนตอนแบบยังไงเดียคือมาเก็บเวลเข้าใจป่ะ อ๋อไม่ต้องมาเจอคาร่านี่ไม่มีคำว่าปฏิเสธด้วยนะ คุยปุ๊บเจอเลย อ่ะดูครับอีโวเป็นตัวอะไรครับขอดูด้วยความเสียดายหน่อย ออกครับ ให้มันอยู่แค่ตรงนั้นแหละดีแล้ว Dark Psychic โหเละเทะเลย อืมถึงเดียนจะชนะไม่ได้ แต่เดียนก็เก็บได้ห้าตัวนะ เจ็บ เจ็บปวดชิบหายเลย มอนที่อุตส่าห์ฟูฟักมาเนี่ย เซ็ง <laughs> โคตรเซ็งได้เห็ดมาหนึ่งอันแล้วนะฮะเดี๋ยวเขาจะปรุง แม็กซุปซุปแม็กเอ้ยซุปอะไรวะซุปเห็ดให้เรากินนะครับขอบคุณมากครับคุณฮันนี่ เอาละต่อไปเป็นอะไรครับ เอาล่ะเจอกันที่ห้องนะอ่าเรามาดูศพ ส่งศพกันก่อนนะครับ <laughs> เละ ไม่เป็นท่าโอ้โห ท่านประธานฉัน ไปเลยอะ เทพไปหมดเลยเนี่ย อย่างน้อยเราก็จับโปเกมอนได้อีกนะฮะ จับโปเกมอนได้อีกประมาณสามตัวสามเป็นการ์ดอนแล้วอ่ะแม่งตายแล้วอ่ะเอาละ อ่ะมาครับ คิระยาโมโตะครับ อ่ะเซนคูครับ อ่ายัมชา เอาไว้แค่นี้แหละ <laughs> ใส่แค่นี้พอปิโกเข้ามาทีไรต้องเอาออกตลอดเดี๋ยวน่าจะไปจับโปเกมอน อีกสามตัวนะครับอีกสามตัวบอกตามตรงเขาว่าวันนี้คือแบบ สู้เสร็จแล้วผมไม่อยากจะทำอะไรต่อแล้วเนี่ย คือมัน คือมันแตกหมดเลย <laughs> แตกไปห้าตัวคือระดับแบบในเทโร่เอ่อดาร์คมันเชียนคือแบบโอ้เป็นเป็นตัวที่คาดหวังมากเลยอะแต่แม่งตายไปแล้วอะ โอ้เสียดายมากเลยอะเจอไอ้เซอัสนั่นแม่งพลาสมาฟิตดอกเดียวแตกเลยอะ แม่งแรงจัดๆเลยเนี่ย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ครับก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มอีกสามตัวครับหายไปห้าครับเพิ่มมาสาม ก็ที่มาเข้าตี้ก็จะมีเซนคู อ่ามีคิระนะครับแล้วก็หยำฉานะครับส่วนคิงก็ยังอยู่นะครับคิงได้แค่มองว่า ฉันจะสู้เพื่อพวกนายเองไม่ต้องห่วงนะ <laughs> โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบเอาไว้อะไรกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราครับไว้เจอกันใหม่ครับใน part หน้าครับว่าจะเป็นยังไงครับบ๊ายบายสวัสดีครับ